เครื่องดื่มอาหารเซลล์ที่ครูเลือกค่ะ ต้องได้ประโยชน์จริง เพราะครูดื่มทั้งครอบครัวค่ะ และอาหารนั้นนะคะ จะต้องไม่เข้าไปทำร้ายระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วย และที่สำคัญค่ะ ยิ่งได้มาตรฐาน อย เอฟ ดี เอ มาตรฐานอเมริกา มาตรฐานระดับโลก ที่มีการตรวจสอบทุกปีค่ะ เบต้ากลูแคนเป็นอาหารเฉพาะเจาะจงของภูมิคุ้มกัน ครูเลือกเบต้ากลูแคนโครงสร้าง หนึ่งสามหนึ่งหก ค่ะ พรีไบโอติกเขาก็เป็นอาหารของโปรไบโอติกที่มีอยู่ในลำไส้ของเรา ถ้าวันนี้เราได้เลือกพรีไบโอติกคุณภาพดีคุณภาพชั้นเลิศให้กับโปรไบโอติกเขาได้กินเข้าไป เขาแข็งแรงภูมิคุ้มกันของเราก็แข็งแรงค่ะ อย่าลืมนะคะว่าภูมิคุ้มกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ลำไส้ค่ะ ครูเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจาก เอฟ ดี เอ ค่ะ มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ อยู่ที่เราเลือกนะคะทุกคน